สวัสดีครับชาว Roblox ทุกท่าน ก็นี่ก็เป็นคลิปดองเนาะผมก็สัญญาว่าจะลงวันพฤหัสเนาะก็นี่ก็มาเป็น คลิปที่มาพร้อมกับอัปเดตนะครับ ก็ช้าหน่อยช้ากว่าใครเขาเลยแหละ นะครับ ผมก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ มันเป็นโค้ดเนาะโค้ดใหม่นะครับที่เขาอัปเดตมาก็ อันนี้เลยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ ผม มาดูกันว่ามันได้อะไรนะ มันเป็นสัตว์ หรือเปล่า มันได้อะไร ได้อะไรได้อะไร ผมไม่แน่ใจว่ะซุปเปอร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ได้อะไรวะ ผมไม่แน่ใจจริงๆครับท่านผู้ชม ก็ เท่านี้ครับมันก็เป็นโค้ดใหม่เนาะก็อย่าลืมใส่นะครับ ก็มาดูอันแรกกัน ที่เข้ามาก็คือตู้สัตว์นะครับผม มีราคา1ล้าน9ล้าน 3.5 แล้วก็ 31.5 ล้านนะครับผม ก็ผมไม่เคยสุ่ม2 3ตู้นี้นะผมมาสุ่มตู้นี้เลยนะครับผมก็ AFK แล้วก็มาสุ่มลองดูก็ได้ตัวนี้มานะครับ2ตัวนี้มานะครับ ก็ มันมีตัวโหดเยอะนะแล้วผมก็ยังไม่รู้สูตรผสมนะครับว่าจะผสมตัวโหดๆได้ยังไงนะครับ มีใครสังเกตเห็นไหม นี่ตรงนี้นะครับคือ Auto Delete นะครับก็ถ้ากดเปิดอย่างนี้มันก็เวลาสุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ลบ สัตว์เลี้ยงของเรานะครับก็มาปิดด้วยนะครับถ้าใครอยากจะสุ่มนะอย่าลืมมาปิดนะ ไม่งั้นมันลบนะถ้ามันเปิดอยู่นะครับ แต่เขาน่าจะอัปเดตแก้ให้แบบมันปิดเองเรียบร้อยแล้วตอนอัปเดตมาใหม่ๆมันเปิดอยู่เลยนะครับ ต่อมาเป็นเพชรนะครับเห็นสังเกตตรงนี้ไหมมันจะใส่เพชรสูงสุดให้เลยนะครับพลังตีสูงสุดให้เลย นะครับ ก็มาลองสุ่มดูกันแล้วก็ลองไปผสมดูกันนะครับ เดี๋ยวก็จะ speedrun นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปน่าจะคลิปสั้นๆนะไม่น่าจะมีอะไรให้พูดเยอะนะครับ ลืมเปิด ผมมีเยอะว่ะ เปิดก่อน โอเคครับผมก็ได้มา 24 ตัวนะครับ ก็เงินประมาณนี้ก็ได้เท่านี้แหละ แต่ว่าถ้าเราแบบ เก็บสัก 2-3 หมื่นล้านมันก็จะได้ประมาณ 40-50 ตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าผมเคยสุ่มไปแล้วครั้งแรก แล้วก็มาผสมกันเลย มาลองผสมนะครับ ก็อัปเดตใหม่ก็เขาก็เอา Limited Pet 15 ตัวออกแล้วนะครับ ก็เขาจะใส่ auto click เอ้ยไม่ใช่ auto click auto เปิดไข่มาด้วยนะ แต่ยังไม่มานะครับ แต่ผมว่ากดเปิดเอาก็ดีกว่านะ ไม่จำเป็นต้องซื้อหรอกจริงๆ ฟุ่มเฟือยนะครับ ก็มาลองผสมกันเลย อ่ะแต่ผมพูดก่อน มันมีฝรั่งคนหนึ่งที่เขาแบบ ใช้แบบซามูไร บูนะครับอันเนี้ย กระทิงตัวหนึ่งแล้วก็ ไอ อันเนี้ยเป็นผีเนี่ยที่มันเป็นสายรุ้งตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้ที่มันเป็นสายรุ้งตัวหนึ่งแล้วก็ผสมกับไอตัว400,000เยอะๆเนี่ยหรือ300,000เยอะๆนี่แหละประมาณ5 6 7 8ตัวเลย ให้ครบแบบ12ตัวแล้วเขาก็ได้พวก ได้ตัวอีกตัวหนึ่ง ได้ตัวอะไรวะตัวที่มันทำรุ้งแล้วได้5ล้านนะครับไม่ใช่ตัวที่เป็นแค่โกแล้วได้13นะ13หรือ17นี่แหละผมจำไม่ได้อีกตัวหนึ่งอ่ะมันพลังโจมตีโดดกว่าอีกตัวหนึ่งมากอ่ะขึ้นเป็น10ล้านเลย17 16ล้านประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้แต่ผมยังไม่มีสูตรนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถแนะนำได้นะก็มาผสมสูตรมั่วๆนะครับกับท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็ผมก็จะเอาอ๋อมันเปลี่ยนหน้าจอเซ็งของโทรศัพท์มันชอบเป็นอย่างเงี้ย ผมก็จะเอาไอ้ตัว300,000เนาะ แล้วก็ เก็บวิน ผมว่าจะเก็บไว้ทำลุงว่างั้นแต่ น่าจะดูทรงไม่ได้ บางทีเอาตัวทำลุ้มมาผสมมันก็มีสิทธิ์ได้นะครับผมเห็นเขาทำอยู่ เอ้าจริงด้วยเนี่ยมีสิทธิ์ได้จริงด้วยเห็นปะ2 ล้านออกเฉย อันนี้ก็คือตัว2 ล้านอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะพลังโดดมากนะครับจะขึ้นแบบ16 17ล้านที่ผมบอกนะครับไอ้นี่คือตัวที่พลังโดดเหมือนกัน เมื่อกี้นี้ผสมมั่วนะครับก็ไม่มีสูตรตายตัวเนาะ เมื่อกี้นี้ผสมมั่วแบบจัดๆเลยนะครับ ตึง ออกอีกปะ มันจะออกอะไรเล่าโหหวังสูง ก็ อันนี้ผมจะเก็บ ตัว600,000ไว้ นะครับ ก็ สัตว์เลี้ยงนะครับก็จะแจกทีหน้านะครับเอาไว้แบบผมโหดๆก่อนแต่ตอนนี้ยังไม่ว่างนะครับสตาร์นี้ไม่ว่างเลยนะครับ ก็ผสมดูเผื่อมันได้ตัวก่อน อะไรเนี่ย กลับมาได้ตัวนี้เนี่ยนะ ว่าบออย่าเอาไปแจกเล่นเลย นะครับ ก็เท่านี้นะครับ คลิปก็ไม่ได้มีอะไรพูดเยอะนะครับ ก็ไปดู สถานที่ใหม่ดีกว่า มา ก็มาที่ teleport เนาะ ก็มาที่ teleport แล้วเนาะ ก็จะมา 2 สถานที่ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเปิดประมาณ 5 หรือ 9 ล้าน อันนี้ก็ประมาณ 23 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตรงสถานที่นี้ก็มันไม่มีอะไรเลยนะครับ คือ ไม่มีที่ฟาร์มนะ ผมจะพูดยังไงดี map มันสวยนะ แต่ว่า มันเอาไว้ใช้ฟาร์มไม่ค่อยสะดวกนะครับ โอ้ย บ้านผมฝนตกว่ะ อาจจะมีเสียงจิ้งหรีดเสียงฝนตกอะไรเงี้ยเข้าแทรกนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ มาที่ teleport ใหม่แล้วกัน ตรงนี้ก็เป็น map ใหม่ที่เป็น map สุสานนะครับ ตรงนี้จะมีที่ฟาร์มนะครับ ที่ฟาร์มได้เลยนะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆครับ เสียงฝนตก นี่เขาก็มาฟาร์มอยู่กล่องใหญ่นะครับ กล่องใหญ่ก็ มี กล่องใหญ่ก็มีพลัง เขาเรียกอะไร เลือดประมาณ 12 หมื่นล้านนะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง รอให้ดู โอเค เรียบร้อย นี่ครับก็ประมาณ 12,500 ล้าน 12,500 ล้านนะครับ ก็เท่านี้นะครับ ก็โอ้ย ฝนไล่ผมแล้วว่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ก็มาพาทัวร์ map อัปเดตเนาะ ทำช้านะครับ ก็ ขอตัวไปก่อนครับ